ใช่ใช่ครับ
ไหมครับ อ่าคือผมมองว่าที่มาของสวเนี่ยนะครับ นอกจาก คือจะใช้คำว่าอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมเข้าข้างฝ่ายนู้นฝ่ายนี้นะครับ ที่มาของของของการมาของสวมันไม่ชอบอะนะครับ มีการหัวกันเนี่ยนะครับ มันไม่ถูกหรอก ถามว่าทำได้ไหมว่านะครับ ให้สรรหาจริงๆอ่ะนะครับ ในแต่ละกลุ่มทั่วประเทศขึ้นลิสต์ไว้เลยว่าคุณจะสมัครกลุ่มไหนอะไรยังไงแล้วสมัครกันไปเลยไม่ต้องผ่านแต่ละจังหวัดไม่ต้องทำอะไรที่มันจะปล่อยให้มีการหัวได้อ่ะนะครับ แต่ผมเชื่อว่ายังไงเลือกตั้งใหม่รอบสองนะสมมุติเอาสมมุติแบบแบบที่แบบเลวร้ายที่สุดนะก็คือเลือกตั้งใหม่แบบเดิมไม่แก้ไขกติกา ผมก็ยังเชื่อว่าหาคนยากแล้วแหละอ่าถ้ามีการเลือกตั้งใหม่หมายถึงยังไงครับ การเลือกตั้งครั้งก่อนมีคุณมีโทษแล้วนะอ่าทำไมต้องเลือกตั้งใหม่อ่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่าแล้วก็ถ้าหนังสือตอบกลับจากประธานศาลฎีกาบอกต่างกลุ่มเนี่ยทำไม่ได้ มันมีคนจะต้องถูกดำเนินคดีทางอาญาผมก็เชื่อว่ามันจะต้องดีขึ้นครับ
มันจะไม่กล้าลง
อ่าอ่าอาจจะไม่กล้าลงยากขึ้น
แล้วมีในเรื่องของคุณสมบัติเรื่องวุฒิการศึกษาอาจจะไม่ไม่ไม่ใช่ข้อกำหนดของกกต.ตรงนี้แต่ว่าเราก็จะตรวจสอบด้วยใช่ไหมครับเรื่อง
หมายหมายถึงยังไงนะครับ
วุฒิวุฒิการศึกษา
ไม่มันเป็นเรื่องของการที่มันแปลกตรงที่ว่าคุณเนี่ยนะครับ
การยื่น
เป็นคุณหมอคนสวยดีอยู่แล้วนะครับอ่าทำไมต้องใส่ปอเอกต้องใส่สอสลานำหน้าอ่าซึ่งมันเป็นเรื่องที่อ่าแม้ว่าคุณสมบัติไม่ใช่สาระสำคัญในการสมัคร แต่การที่คุณประกาศว่าคุณคือปอเอกคุณคือสอมันเข้าข่ายว่าเป็นการนะครับแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ที่ทำตามหน้าที่ในเอกสารสวสามซึ่งเป็นราชการในข้อความเป็นเท็จเป็นการแจ้งความเท็จตามประมวลกฎหมายยามาตราสองหกเจ็ดมันก็ต้องดำเนินการหน่อยนะครับ ถ้าปล่อยแบบที่สังคมคือสังคมเขาถามสื่อมวลชนเล่นกันทุกช่องข่าวดังใหญ่ แต่ไม่มีคนมาทำผมมองว่าเรื่องนี้สำคัญเมื่อไม่มีคนมันสำคัญแล้วเมื่อไม่มีคนมาทำผมต้องตรวจสอบนะครับคอนเซ็ปต์ประมาณนั้นเดี๋ยวพี่ดิวมีอยู่อยู่ในกลุ่ม
โอเคนะครับ
ที่พี่จะ